วานพายุเข้าครับ ก็เลยลองเอาลงเบิ่ง จับหลายครับ 30 กว่าคู่ครับ
ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปครับ
สวัสดีครับ มาลูกกบ Channel ครับ เมื่อคืนเอากบลงครับพี่น้อง เอาลง 60 คู่ครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นนำกันครับ ว่ามันสิไข่บ่ เอาลงสองสามรอบแล้วล่ะครับ ปีนี้นะครับ สภาพบรรยากาศตอนนี้นะครับ คือ 6 โมงกว่าแล้วครับ ตอนนี้ เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันครับพี่น้อง วานพายุเข้าครับ ก็เลยลองเอาลงเบิ่ง จับหลายครับ 30 กว่าคู่ครับ ได้มุ้งใหม่ครับ ซื้อมุ้งใหม่ครับ ปีนี้ อันเก่าเสียไปทางใดบุ มีไข่บ่ครับ โอ้ย เมีย หลาย หลายบักคักเลย พี่น้อง โอ้ บ่แม่นน้อยๆ เด้ส่ำนี่ จากประสบการณ์ที่เคยเพาะมาครับ เอาละ มานี่ ได้ผลครับ ได้การอยู่ครับ ไข่หลายพี่น้อง ไข่หลายบักคักเลย แล้วก็จับอีกหลายคู่บ่ทันได้ออกครับ เหลือหลายคู่อยู่บ่ทันได้ออก ได้การอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ประมาณ 12 โตครับ 12 กว่าโตพุ้นล่ะ โอ้ ได้การอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเฮามารอลุ้น มันสิแดดออกบ่มื้อนี้ แต่พยากรณ์มันบอกว่ามันสิฟ้าครึ้มครับมื้อนี้ ฟ้าครึ้ม ย่านแดดบ่ออกอยู่ เดี๋ยวต้องรอลุ้นอีกเทื่อหนึ่งครับ แดดออกเลยแม่มื้อนี้ กบก็เป็นใจไข่ให้แล้วนี่แม่ หลายคักหลายแน่พี่น้อง โอ้ เข้าท่า เข้าท่าครับ สุดยอดเลย สุดยอดเลยมื้อนี้ ลง 60 คู่ครับ คัดมาโดยเฉพาะครับพี่น้อง บ่ได้เพาะ 2 อาทิตย์ครับ ติดภารกิจ ติดภารกิจอยู่ทางค่าย กลับมารอบนี้ฝนตกพอดี พายุเข้า ก็เลยได้เพาะซ้ำ เบิ่งพี่น้อง โอ้ สะออน สะออน หลายอยู่เด้นี่ ว่ามันน้อยๆ เลยครับ ดำๆ นี่ พี่น้องคันผู้ใดบ่เคยเห็นนะครับ แม่นมันละครับ ดำๆ นี่ครับ นี่คือไข่กบแล้วครับพี่น้อง ไข่หมู่นี่ก็คือมันผสมกันแล้ว มันผสมกันภายนอกเนาะ กบอะ ตัวแม่มันไข่ออกมา ตัวเถิกมันก็ปล่อยน้ำเชื้อพร้อมกับตัวแม่มันไข่ มันจังหวะของมันนะครับ จังหวะเหมาะเจาะที่มันปล่อยน้ำเชื้อแล้วก็ไข่มันพ่นออกมาพร้อมกัน โอเค โอเค เข้าท่า เดี๋ยวรอลุ้นแดดสิออกบ่มื้อนี้พี่น้อง โอ้ย แดดออกบ่แน่แม่ว่ะ ลูกค้าเพิ่นก็ถามหลายแล้ว โอ้ ปานใดสิได้เพาะเนาะ ว่ารอเวลาอยู่ เพิ่นก็อยากได้อยู่นะครับ อดใจรอนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็รอกบอยู่ รอกบไข่ โอเคแล้ว ไข่แล้ว เดี๋ยวรอมานี่ รอประมาณบ่ถึงเดือนครับ รุ่นแรกมันแป๊บเดียวก็ใหญ่เร็วครับ รุ่นแรกนี่พี่น้อง ส่วนมากลูกค้าเพิ่นอยากได้แต่รุ่นแรก มันตัวใหญ่เร็วเนาะ มันเป็นรุ่นแรก มันกินง่าย กินอาหารเร็วนะครับ นี่แหละคือ ถือว่าเป็นรุ่นแรกก็แล้วกันนะครับ นี่ ของปีนี้เลยล่ะ เดี๋ยวอีกจักแป๊บหนึ่งก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิจับกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้าบ่อของมันครับพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยมันก่อน อันนี้ก็ถือว่าน้ำหน่อยอยู่เลยครับพี่น้อง เวลามันเต้นลงเสี่ยงต่อการมันทับไข่ของมันเอง นี่ เราต้องเพิ่มน้ำอีก เราต้องเพิ่มน้ำขึ้นอีกครับ มันอันตราย เดี๋ยวไข่มันก็สิ เขาเอิ้นว่าไข่เม็ดไข่ลีบ มันสิเป็นไข่ขาว มันสิบ่บอครับ มีหลายปัจจัยนะครับ ที่ว่าเฮ็ดให้ไข่มันบ่บอ หลักๆ แล้วก็นี่แหละครับ สภาพอากาศนะครับ คันแดดบ่ออกนี่ยากที่จะบอครับ ขอให้แดดได้ออกครับ ออกจักนิดนึงก็ได้ คันครึ้มหรือว่าฝนตกนี่บ่ออกเลยครับ เสียถิ่มซื่อๆ ยิ่งแดดแฮงปานใดนะครับ ประมาณบ่เกิน 3-4 โมงแลงนะครับ มันสิบอเป็นโต คันว่าแดดอ่อนก็สิข้ามเป็นไปมื้อหนึ่ง มันก็สิออกยามมื้อคืน ถือว่าประสบความสำเร็จครับ รอบนี้ผ่าน 100% ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอากบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้าบ่อมันก่อนนะครับ เดี๋ยวมันสิสายแล้ว ช่วงนี้สายแล้ว ถือว่าสายแล้ว โอเคครับ ขอบคุณสำหรับคนติดตามรับชมนะครับ พ้อกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ